นะคะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ค่ะ มีอายุ พันเจ็ดร้อย ปีนะคะ
รสชาติเยอะมากเลย ไหนไหนโชว์โชว์ร้ายก่อนเธอ แกปุ๊บเข้าปากเลย สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับแม็ก
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพผม
วันนี้รถเต็มเลยเนาะ
อืม
ไม่รู้ว่ามีงานอะไรมาพอดีเหมือนมีงาน เดี๋ยวเราไปถามแม่ค้ากันว่าเขามีงานอะไรกันเดี๋ยว
แต่มีเยอะ
แล้วเราก็จะพาทุกคนเที่ยวสีสีเทพด้วย นอกจากมาดู โบราณสถาน
อืม
ดูแล้ว จุดประสงค์รองเราก็คือกินอะไร
ไอติมลอยสิลอยที่ศรีเทพ
อ่ามาเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเที่ยวกัน เอาไปรีวิวไอติมด้วยใช่ไหมไป อ่าสามคนค่ะ
สามคนอายุเท่าไหร่ อ่าสามท่าน ราคาร้อยสิบบาท นะสีขาวไปขึ้นรถรางด้านในนะ
อ่ะ
เอาไป
เดี๋ยว เดี๋ยวไปตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม ขึ้นรถอ่ะ
มันมีรถของนักข่าวด้วย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยถาม นี่เป้าหมายรองของเราแต่แม็กบอกว่าขอขอจัดก่อนหนึ่งแท่ง เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาจัดอีกรสชาติอื่นใช่ไหม รีวิวก่อนหนึ่งรสชาติ นี่ อ๋อ รสชาติเยอะมากเลย ไปรีวิวหนึ่งแท่งก่อน หาหาหากลับเดี๋ยวคนละแท่ง
แต่ที่หาในเน็ตเป๊ะเลย
ไหนไหนโชว์โชว์ร้ายก่อนเธอ แกปุ๊บเข้าปากเลย นี่ โอ้ยพุงเหมือนแม็กเลยอะเอา ไป ไปไปขึ้นตรงนู้นเดี๋ยวไปขึ้นรถราง ต้องเสียเสียค่ารถอันนี้ด้วยปะคะ
ค่ะรถรางบริการฟรีนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งรถรางตรงเต็นท์สีขาวนะคะ
ใช
ไปห้องนิทรรศการอาคารด้านหลังเหมือนกันนะคะ
่
รถรางสีเหลืองม่วงนะครับ
ชัสการ เธอ ฟินมากเลยนะ ฟินมากเลยอะ
เคยเห็นในเน็ตนี่ เนี่ยลายที่เป๊ะเลย
อันนี้เดี๋ยวค่ะกลับ เอารถอื่นนะค่ะกลับ อ่ะนั่งรอบนรถ เดี๋ยวคนมาเยอะๆอ่ะแล้วเขาถึงออก อันนี้เข้าดูก่อนดูนิทรรศการตรงนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาขึ้นรถ เราต้องดูป้ายด้วยเพราะบางที่เขาจะห้ามถ่าย นี่ โหแม็กเธอไปกินข้างนอกก่อนไหมหยด
ปากให้เพ้อ
<laughs> เมื่อกี้บอกให้ไปหาก๊อกน้ำล้าง
เอาไม่ไม่บอกด้วยเหรอ
อ่ะก็ล้างไม่บอกให้ล้างให้สะอาดอ่ะ อ่าออกแล้ว ถึงแล้ว
อ่าเดี๋ยวรถจะจอดให้ลงชมหลุมโครงกระดูกช้างกับมนุษย์โบราณนะครับ เดี๋ยวจะมีวิทยากรคอยบรรยายด้านในให้ฟังนะครับ
ไปแม็ก
เขาก็ จะต้องมีบรรยายมาตลอดทางเลยแต่ว่าเขางดใช้เสียงครับวันนี้
อ๋อ
ค่ะอาคารนี้เป็นอาคารหลุมขุดค้นโบราณคดีนะคะในงบประมาณการขุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เปิดหน้าดินลึกลงไป หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ด้านนี้เป็นโครงกระดูกช้างนะคะมีอายุอยู่ที่ เก้าร้อย ปีมาแล้ว มีการฝังด้วยภาชนะดินเผาเพื่ออุทิศให้กับช้างได้นำไปใช้ในภพหน้านะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ค่ะ มีอายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีนะคะ โครงกระดูกมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้นจะเป็นโครงที่นอนอยู่ตรงกลาง เป็นโครงกระดูกในเพศหญิงค่ะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ดูที่สะโพกเชิงกรานนะคะ ผู้หญิงสะโพกจะขาจะกว้าง ส่วนผู้ชายสะโพกจะแคบ มนุษย์เพศหญิงโครงนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มีการฝังด้วยภาชนะดินเผาเครื่องประดับนะคะ จะเห็นได้ว่าที่ข้อแขนซ้ายนั้นมีกำไลสำริดสวมที่แขน ต้นคอฝั่งซ้ายมีลูกปัดเห็นสีนะคะ เรียกว่าคาเนเลียนนะคะ เป็นสีส้มๆมีรูยาวๆอยู่ที่ต้นคอฝั่งซ้าย สิ่งของเครื่องใช้ไหนที่บ่งบอกสถานะชนชั้นผู้ตาย เมื่อผู้ตายตายไปแล้วญาติก็จะฝัง นะคะ เพื่ออุทิศให้กับเขาได้นำไปใช้ในภพหน้านะคะ
นายมาดิ
อ่า
มันรู้สึกมาเดียว
ไปเขาพาไปย้อนตรงจุดจุดแรกๆพาเราไปเดิน
ก็
อ่า
น่าจะกลับ
นะ เห็นไหมของคนสมัยโบราณ สร้างได้ขนาดนี้นี่เขาต้องใช้ แรงกายขนาดไหน โอเค เมื่อกี้เรา ถ่ายได้แต่รูปเพราะว่า อากาศร้อนมาก จนโทรศัพท์มันไม่ให้ถ่ายวิดีโอ เพิ่งถ่ายได้ตอนนี้ เป็นไง
มันก็ร้อน
ไหวไหม หน้าเด้ง อันนี้อีกจุดหนึ่งเขาจะมีเป็นแบบจำลอง ของวัตถุโบราณ เพราะว่าของจริงเก็บไว้พิพิธภัณฑ์เพราะว่าเดี๋ยวจะ มันจะโดนดินโดนน้ำโดนฝนแล้วก็หายจางหายไป นะ นี่สวยมาก อ๋อ มี คิว อาร์ code ให้ดูด้วย อันนี้เป็นแท่น น่าจะแท่นบูชา แท่นบูชา ไป เดี๋ยวเรา ไปจุดต่อไปต่อ ถ่ายนานไม่ได้ เดี๋ยวเครื่องร้อนอีก ไป แม็ก เคลื่อนพล
รอรถเถอะแม่
เขาบอกว่าไปรอตรงไอ้นี่เต็นท์ ตรงแถวเต็นท์มีน้ำมีไอติมขายไป ไปหาน้ำกินก่อนดีกว่าไป
หน้าแดงนะ
เดี๋ยวเป็นลม
เป็นลมตอนเดินกับตอนเดินพาเหรดกีฬา
ไปไป โอ้
พี่เห็นหน้าดิ
เป็นลมขึ้นมาแบกไม่ไหวนะ
แบบถ่าย น้ำหนักมันเป็นสิบอะ
เหลือ แค่เหรอ ไป อ่าถึงแล้ว ไปลง
กลับยังล่ะ
อ่ะไอติมอีกสักแท่งไหม
ตัวจริงหมด
ก็ดีใช่ไหม
ลืมเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วเราก็กลับมาที่เดิม อันนี้คนละแท่งเมื่อกี้ชาไทย อันนี้เราเปลี่ยนรสชาติอะไร
เอาน้ำผึ้งมะนาวครับ
น้ำผึ้งมะนาวนะ
น้ำผึ้งมะนาวใช่ไหม
ไม่เอาเลย
พ่อเอาติมอะไร ยังอิ่มอยู่ งั้นเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเอา มะขาม
มะขามอีกหนึ่งแท่งนะคะ
ค่ะ
เออเออ ใบเสร็จค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ไปแม็ก นั่งกินกัน นี่ อันนี้น้ำผึ้งมะนาว เป็นไง หน้าแดงมากเป็นไงจิ๊ดจ๊าด ชื่นใจ <laughs> เปียก
มันโดยชี้ใส่
แม่กินมั่ง นี่ อันนี้รสมะขาม อืมอร่อย ไหนเนี่ย ไอ้ ลูกอมทามารีนอ่ะ
ฮะ
อืมอร่อย
ลูกอมไหนนะ
ลูกอมทามารีน
ที่ไหน
ในเซเว่นอ่ะลูกอมมะขามอ่ะ
พวกซื้อมาเองนี่
กินน้ำ ไปเรา กลับ
ที่ไหน
ไปหน้าบ้านเฮากันดีกว่าไปลาเพื่อนๆกันไปก่อนเร็ว
ก็ แบบ
<laughs>